โอเค เดี๋ยวเรามาเช็คการกด burst ของเอดนะครับ เอดเนี่ยผมยังไม่ได้อัพอะไรมาเลยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้ดู skill burst กันก่อนนะครับ skill burst บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เอดกด burst เนี่ยเอดเลเวลแค่1เท่านั้นนะเขาให้ scaling เต็มเท่ากับเลเวล10เลยนะครับ เอดจะเพิ่มระยะต่ำสุดที่มีประสิทธิภาพ 55%ซึ่งผมคาดการณ์ว่าต่อให้เอดไม่ยิงตัวไหนเลย ก็น่าจะยิงเป้าฟ้าในระยะประชิดนะครับผม ระยะประชิดก็คือตรงนี้นะครับผม นี่นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเอดเป้าฟ้าไหม ผมจะกดแค่2 burst
訓練の成果を
ไม่ฟ้านะครับผม แต่ว่าตรงนี้ฟ้า ไม่ฟ้านะครับ แต่ตรงนี้ฟ้า เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องยิงเต็ม 10 นัด อ่ะ เดี๋ยวเรา test กันใหม่ อ่ะผม full charge ก่อน 2 3 4 5 7 8 9 10
訓練の成果をお見せします。
นี่นะครับเป้าฟ้า เพราะฉะนั้นแล้วต้อง combo กับ skill ที่1นะครับ combo skill ที่1 skill ที่1เนี่ยไม่ต้องอัพเลเวลก็ได้แต่จริงๆควรอัพนะ skill ที่ 1 บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เอด full charge เหมือนที่ผมทำเมื่อสักครู่นี้ คุณ full charge ครบ 10 ครั้ง คุณจะได้ระยะต่ำสุดเพิ่มขึ้น 45%นะครับผม เอาไป combo กับ skill burst นะครับผม เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกด burst เอดจะเลี้ยง stack ของ skill ที่ 1 ได้นะครับผม ซึ่ง combo ค่อนข้างง่ายมากๆ เล่นเองชงเองตามที่อยู่ในคลิป preview เลยนะครับผม พอเอดมีระยะต่ำสุด 100 หมายความว่าเอดยิงได้ทุกระยะ เห็นไหมครับว่าผมชี้ Rapture ตัวนี้ที่อยู่ใกล้สุดระยะศูนย์เป้าเป็นสีฟ้านะครับผม นี่คือ skill 1 combo กับ skill burst นะครับผม พอ burst หมดหรือว่าพอคุณไม่ยิงครบ 5 วิ stack ของ skill ที่ 1 จะหลุดนะครับผมตาม mechanic ของเกม แต่จริงๆแล้วเราปล่อยเอด auto อยู่แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่า buff จะหลุด ตรงนี้ถือว่าดีมากๆ ข้อเสียของ buff นี้มีแค่ 1 อย่างคือถ้าบอสอยู่ใน QTE ก็คือบอส warp หายไปเป็นระยะเวลานานกว่า 5 วิ buff จะหลุด แต่แน่นอนครับมันเก็บ stack ค่อนข้างง่าย เพราะฉะนั้นไม่ได้ส่งผลมากอะไรขนาดนั้น เพราะว่าประเด็นสำคัญของเอดอยู่ที่การ buff นะครับผม skill 1 scaling ได้เลเวลละ 1.7 โดยประมาณ ถ้าเอดมี core เยอะค่อยอัพเยอะ เอด core น้อยไม่ต้องอัพ อัพประมาณสัก 4-7 ถ้าไม่เปลืองใบ skill จนเกินไป ก็อัพประมาณ 7 ก็ได้ skill 2 damage ยิงทะลุเพิ่ม 9 อันนี้ต้องอัพเยอะ เพราะว่าให้พันธมิตรที่ยิงทะลุ ตัวนี้เป็นตัวคูณที่ดี ส่วนบรรทัดล่างคือให้ตัวเอง burst skill ควรจะเต็ม 10 ถ้าเต็มได้ scaling burst skill level ละ damage โจมเลเวลละ 3%ค่อนข้างเยอะนะ ควรจะอัพ skill burst เต็ม 10 ค่อนข้างมีผลเยอะ แล้วก็ให้ damage ยิงทะลุไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ถ้าเอาเอดไปเล่นนอกทีมยิงทะลุผมว่ายังไงก็คุ้ม เพราะเลเวล 7 ให้ 46 นะครับผม เลเวล 7 ให้ 46 ในขณะที่มาลีเล่นนอกทีมเลเวล 10 ให้ 41 ถือว่าถ้ามองแค่ buff damage โจมตีเอ็ดถือว่าเหนือกว่านะครับผม แต่ว่า skill 2 ของมาริให้ Attack ค่อนข้างเยอะด้วย แต่ว่าอันนี้คือเลเวล 10 นะครับผม ก็จะอัพค่อนข้างเยอะพอสมควร โดยรวมผมคิดว่าเอ็ด better มาริในเชิงของการ buff ง่ายนะครับผม ในเชิงของการ buff ง่ายนะฟังดีๆ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าไฮไลท์จะอยู่ตรง skill burst นะครับผมโอเค อันนี้ auto ล้วนนะครับผมอันนี้
神が望む勝利をもたらす。
auto ล้วน ประสิทธิภาพของเอที่อัพมา
それが王の責務です。
477 อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้เรา test กัน 2 ตัวก็คือลาพี่แทน DPS ที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเอดเลย มาเอา damage โจมอย่างเดียว ส่วน โดโรธี test เพื่อมองเรื่องได้ damage โจมบวกกับยิงทะลุ ซึ่งเอ็ด buff ยิงทะลุนะครับผม buff แบบไม่เหมือนดียอดรักที่ buff แค่ snipe แต่เอ็ด buff ให้กับทุกตัวละครที่สามารถยิงทะลุได้ เอ็ดเอามาไม่เยอะนะครับผมเอามาแค่ 477 แล้วเดี๋ยวจะไปเปรียบเทียบกับมาริให้ โอเค และนี่ก็คือ buff ของมาริ0ดาวนะครับผม รูปด้านขวาคือเอ็ดที่ยังอัพไม่เต็มนะครับผม damage ของ ราพี่แรงกว่านะครับผมนะคุณดูนะ damage ราพี่ สำหรับมาริ 4,380 แต่เอ็ดครับผมอัพไม่เต็ม ลาพี่แรงกว่า 4,400 เพราะว่าอะไรก็บอกแล้วว่ามัน damage โจมมันดี damage โจมเข้าให้เยอะกว่า เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าเอ็ดอะเล่นกับทีมอะไรก็ได้ เล่นกับยิงทะลุยิ่งอร่อย เข้าใจยังว่าทำไมตัวอยากให้มี เพราะว่ามันโหด นี่ buff ไม่เต็มนะ ลาพี่แรงกว่า buff มันง่ายอะครับ buff มันทรงพลังนะครับผม โอเค ถ้ามาดูโรทีที่เป็นตัวละครยิงทะลุนะครับผม ต้องบอกก่อนว่าใกล้เคียงกันมาก เล่นกับมาลิ damage อยู่ที่ 3,393 ในขณะที่ถ้าเล่นกับเอดที่อัพไม่เต็ม 3,300 ต่างกันอยู่ประมาณ 40M เรียกได้ว่าแทบไม่ต่างเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าเอดเท่ากับมาลินะครับผม คุณอยากได้มาลิธาตุเหล็กเพิ่มอีกตัวไหม คุณต้องลองตัดสินใจดูนะครับผม แต่ผมจะบอกให้ ผมตัดเกรดตั้งแต่อ่าน skill แล้วว่าตัวละครตัวนี้ 2S ครับผมสำหรับตัว support ตัวนี้ ใครเป็น main เอดยินดีด้วยครับโคตรเก่ง ทีนี้มาพูดถึงเรื่องวิธีการปั้นตัวละครของเอดกันบ้างนะครับ เอดเป็นตัวละครที่สามารถที่จะขึ้น OL ได้ และผมแนะนำว่าให้ขึ้น OL ถามว่าเพราะอะไร เพราะ skill ที่1นะครับ skill ที่ 1 บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เอดชาร์จเต็ม และยิงอยู่ในระยะที่มีประสิทธิภาพก็คือการติดเป้าฟ้าที่ผมทำรีวิวให้ตอนต้นคลิปว่าถ้าสมมุติคุณกด burst อะไรเนี่ย เป้าฟ้าทุกระยะ เอดเนี่ยจะ buff attack ให้กับเพื่อนนะครับผมที่เลเวล buff ให้กับเพื่อนโดยอิงจาก Attack ของเอดเอง หมายความว่ายังไงครับ ถ้าเป็น Attack ผู้ร่ายเนี่ยมันคือคิดจาก base Attack ตรงนี้ครับ base Attack ตรงนี้คุณควรจะขึ้น OL นะครับผมการที่คุณขึ้น OL ผมแนะนำแค่ 3 ส่วนเท่านั้นคือหัวแขนและก็เสื้อ เพราะว่ามันมี stat ที่เขียนว่า attack attack ตรงนี้จะไปเพิ่มให้กับ base ตรงนี้นะครับผมส่วนขาไม่จำเป็นที่จะต้องขึ้น ขึ้นก็ได้ แต่ไม่จำเป็นเพราะมันไม่ให้ attack แต่คุณสามารถเปิด OL เพื่อไปลุ้นsubstat ของ OL ได้ เพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่าคุณมีของเยอะไหม ถ้าคุณมีของเยอะจะขึ้นขาเพื่อให้เอด ถึกขึ้น สิ่งหนึ่งที่ผมจะบอกเพื่อนๆก็คือ คุณขึ้น OL คุณได้ base Attack ตรงนี้ถูกต้องไหมครับผม 5,000 ถ้าสมมุติคุณติด Attack 11%ตรงนี้ในฐานะ Aid Support เอาไปใช้ได้ไหมคำตอบคือมันไม่ได้ทำให้ buff แรงขึ้น เพราะว่า ตรงนี้จะไม่รวมอยู่ใน Attack ผู้ไล่ มันจะต้องเขียน skill ที่เขียนว่า Attack ขั้นสุดท้าย ตรงนี้จะถูกรวม เพราะฉะนั้น Attack ของ Substat ไม่นับนะครับผม เราขึ้นเฉยๆนะครับผม เราขึ้นเฉยๆ ไม่ต้องรีหา Attack นะ โอเคครับสำหรับ OL ของเอนะครับผม สิ่งที่คุณควรจะหาเลย นั่นก็คือแม็กกระสุนเป็นอันดับหนึ่งนะครับผม เพราะว่าเอจะสามารถเอาไปเล่น tactical ได้นะครับผม โดยการที่ถ้าคุณมีแม็กกระสุน คุณจะเอาเอสามารถ Quick Scope gen gauge ได้นะ โดยเฉพาะ full burst ที่ 2 ที่ stack เต็มแล้วเอจะยิงทะลุนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่ามี object มากกว่า 2 อันซ้อนกันขึ้นไปเอก็จะสามารถ gen gauge ให้กับ ทีมได้ค่อนข้างดีนะครับผม ถ้าคุณเอามา Quick Scope gen gauge นะครับ ก็จะช่วยทีมได้นะครับผม ผม full charge 1แล้ว quick
ご主人様とも訓練皆様お見せし今です。
เห็นไหมครับผม เข้า full burst ได้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับผม เพราะฉะนั้นการที่คุณใส่
うわ、また恥ずかしくなりそうです。
Quick Reload รวมไปถึงการที่คุณมี OL ที่เพิ่มแม็กกระสุน จะช่วยในเรื่องของการเติมเกจให้กับทีมได้ และเราก็เอาเอทเป็นตัว Quick Scope gen gauge นะครับผม และเมื่อสักครู่นี้ถ้าคุณเห็นว่าเกจไว
お見せします。
ผมจะบอกว่าเอทยิงแค่ตัวเดียวนะครับผม
最後まで参りましょう。
ถ้าเอทยิงทะลุไปโดนตัวอื่น เกจก็จะพุ่งขึ้นเยอะมากกว่านี้อีกนะครับผม โอเค แต่คุณอย่าลืมนะครับผมว่า skill ที่1เนี่ยมันติดระยะเวลาแค่ 5 วิเท่านั้นนะครับผม ถ้าคุณ full charge เพราะฉะนั้นแล้วที่ผมจะแนะนำก็คือ full charge 1นัด แล้วก็ quick scope 5 นัดก็ได้นะครับผม เอทก็จะสามารถ quick scope gen gauge ได้นะครับผม เพราะว่าเวลายิงทะลุไปโดนศัตรู2ตัวเนี่ยเกจก็จะเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่มาริทำไม่ได้ในเรื่องของการยิงทะลุแล้ว gen gauge นะครับผม แต่นั่นก็ขึ้นอยู่กับ condition ของบอสบางตัวหรือว่าด่านบางด่านที่เราเล่นนะครับผม ส่วน option ที่เหลือไม่จำเป็นต้องหาอะไรเพิ่มแล้วครับผมหมดประโยชน์มากๆ เพราะว่าถ้าคุณหาชนะทางธาตุเอเป็น support ไม่ได้ยิงแรงขนาดนั้นครับ ให้ buff attack แค่นิดเดียวทำไปก็เปลืองครับ คุณไปทำ DPS ที่คุณอวยเป็นลำดับถัดไปจะดีกว่านะครับผมเอ็ดหาแค่นี้ก็พอแล้วนะครับผม ส่วน OL ตามที่ผมบอกก็คือขึ้นแค่หัวแขนเสื้อก็พอแล้วนะครับ โอเค ทีนี้มาดูวิธีการอัพ skill กันบ้างนะครับ skill ของเอทเนี่ย scaling ค่อนข้างดีตั้งแต่เลเวลต่ำๆเลยนะครับผม มาเริ่มต้นกันที่ skill 1กันก่อน skill 1เนี่ยที่เลเวล4เนี่ยให้ attack อยู่ที่ 11%ค่อนข้าง เยอะแล้วนะครับผม โดยที่เขาอิงจาก Attack ผู้ร่ายของเอดเอง หมายความว่าถ้าเอดดาวน้อย skill นี้ไม่จำเป็นต้องอัพเยอะ ผมไม่แนะนำให้อัพเกิน 7 ถ้าสมมุติว่าคอเอดไม่ ถ้าสมมุติว่าเอดคุณขึ้นไม่ถึงคอนะครับผม ถ้า 3 ดาวก็ยังแนะนำว่า 7 อยู่ดีนะครับผม เพราะว่าค่อนข้างเปลืองใบแล้วก็ส่งผลน้อย ให้อัพไว้ที่ 4-7 ก็เพียงพอแล้วนะครับผม แต่สุดท้ายแล้ว End Game จะอัพ 10 ก็ได้ ถ้าสมมติว่าคุณเอดคอ max ในอีก 1 ปีข้างหน้า ส่วน skill ที่ 2 นี้ผมบอกเลยว่าเป็น skill ที่ให้ scaling ค่อนข้าง ไม่ได้ดีเวอร์ขนาดนั้น เพราะว่าให้ในเรื่องของ damage โจมตีนะครับผม ที่ skill level 7 เนี่ยให้ damage ยิงทะลุ 15%ผมคิดว่าจับต้องได้แล้ว ถ้าสมมุติว่าคุณอัพไปต่อเวลเนี่ย คุณจะได้ damage ยิงทะลุอยู่ที่แค่ 1%ต่อ 1 เวล ถามว่าเยอะไหม ถ้าในมุม top serv เขาคงอัพที่เลเวล 10 กัน แต่ว่าผมจะไม่แนะนำ ID บ้านเล็กหรือบ้านกลางนะครับผม ผมแนะนำว่าอัพแค่ 7 ก็เพียงพอแล้ว เพราะว่าค่อนข้างเปลืองใบ ที่หนักที่สุดของเอดคืออยากจะให้อัพ burst skill ครับ เพราะว่า burst skill ที่เลเวล 7 อยากให้ดู scaling นะครับผม damage โจมตีเนี่ยให้ถึง 46%ในขณะที่ damage ยิงทะลุให้ถึง 8%ถ้าสมมุติว่าคุณอัพเลเวล1เลเวลเนี่ยเขาจะให้ scaling damage โจมตีเนี่ยอยู่ที่ 3%เพิ่ม 3%ยังไม่พอถ้าเป็นตัว DPS ยิงทะลุให้เพิ่มอีก 0.5 นะครับผมหมายความว่าคุณอัพ1เวลคุณได้ 3.5%เห็นไหมครับว่าค่อนข้างคุ้มมากๆ เพราะฉะนั้นถ้าเบื้องต้นแบบคุณยังมีงบน้อยอยู่คุณอัพแค่ 7 ก็เพียงพอแล้วเหมือนที่ผมนะอัพอยู่นะครับ แต่ว่าในช่วงกลางเกมหรือว่าคุณมีใบให้คุณมาอัพ skill เอตรงนี้ให้เป็นเลเวล 10 เพราะว่าคุณอัพไปเลเวล 10 คุณจะได้เพิ่มประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ คุณยิงเพิ่มขึ้น 10%ในช่วงระยะเวลาเอ็ดกด burst ถือว่าเยอะมากๆนะครับผม damage DPS โดยรวมทั้งทีมเพิ่มขึ้น 10%ส่งผลเยอะนะครับผม เพราะฉะนั้นแนะนำเบื้องต้นคือ 477 470 และก็ 10 10 10 นะครับผมในช่วงท้ายเกมโอเค ส่วนคิ้วผมแนะนำว่าล็อกไว้แค่คิ้วเดียวเลยนะครับผมนั่นก็คือคิ้ว reload ไวนะครับผมถามว่าใช้คิ้วชาร์จเร็วได้ไหมได้ แต่สุดท้ายแล้วถ้าคุณเป็นผู้เล่นที่ไม่ได้ปล่อย auto ขนาดนั้น ผมจะบอกว่าคิ้ว reload ไวจะดีที่สุด เพราะว่าคิ้ว reload ไวคุณจะทำให้เอดเนี่ยสามารถเอาตัวไป quick scope เหมือนที่ผมบอก แล้วก็ gen gauge ให้กับเพื่อนได้ โอเค ทีนี้มาพูดเรื่องทีมของเอดกันบ้าง ต้องบอกเลยว่าพอ buff เอดเป็น damage โจมตีแล้วเนี่ย พูดกันตามตรงเลยครับ เล่นกับ DPS ได้ทุกตัวครับ เหมือนที่ผมพูดไปแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอย่างใน showcase ที่ผมใช้ราพีเพราะว่าเอด buff damage โจมตี ไปได้กับทุกสูตรของ DPS ครับ เพราะว่า buff นี้ใช้งานง่ายมาก ถ้าจะให้ดีเนี่ย แนะนำว่าเป็นตัว damage ยิงทะลุก็จะทำให้เอดสามารถปรุงให้เพื่อนอร่อยมากยิ่งขึ้นได้ ยกตัวอย่างเช่นตัวละคร DPS ธาตุเหล็กหลาย ๆ ตัวเนี่ยสามารถที่จะยิงทะลุได้ไม่ว่าจะเป็นสโนยิง nuke แม็กเวลยิง nuke ลูกพี่หมวกแดงยิงทะลุ หรือถ้าเป็นตัวนอกธาตุก็อย่างเช่นโดโรทียิงทะลุ หรือว่าอลิสส่วนถ้าใครถามว่าอาสึกะยิงทะลุเล่นด้วยกันได้ไหมได้นะครับผมแต่ผมจะบอกว่าอาสึกะเล่นคู่เกฟจะดีกว่านะครับเพราะว่าเกฟก็สามารถยิงทะลุได้เหมือนกันแล้วก็เป็น mono ไฟด้วยก็จะรุนแรงมากกว่าเอดนะครับผมก็ใช้งานได้หลากหลายทีมถ้าคุณไม่มีเอดก็เอามาริมา buff อาสึกะไฟได้เหมือนกัน โอเคทีนี้มาพูดเรื่องคอนเทนต์การไต่หอมั่งผมจะบอกว่าเอดเก่งไต่หอมากๆเลยนะครับปกติผมจะใช้ทีมประมาณนี้นะครับผมถ้าเป็นพลังแดงก็สามารถฝืนผ่านได้โดยที่หอเตต้าปกติเนี่ยเราจะเล่นตัวลด cooldown เป็นรูทนะครับผมเสร็จแล้วเราก็จะ buff เพื่อน2ตัวโดยที่ตัวยืนกลางเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นอลิสเพราะว่าเอา buff รูทนะครับผมรูทยืนข้างใคร buff คนนั้นทีนี้ด้านซ้ายสุดกับขวาสุดของทีมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น DPS ที่ชนะทางท่าตอนนั้นแต่ปัญหาก็คือซึ่ง meta เก่าเนี่ยเราจะใช้บองนะครับบองมีเงื่อนไขคือบอง cooldown 60 วิต้องการ 777 1 ตัวเพื่อทำให้เป็น cooldown 20 วิเราเล่นคู่รู้ถูกต้องไหมครับผมแต่ผมอยากจะให้เพื่อนๆดูบลองครับบลองเนี่ยจะมี damage taken นะครับผม 40% ซึ่งเป็นขั้วตรงข้ามของ damage โจมตีที่เอดมีนะครับซึ่งอยากให้ดูเอดที่เลเวล7ครับเอดให้ damage โจมตี 46 หมายความว่าเอด buff แรงมากกว่าบอง คือบองเป็น debuff แต่ว่ามันเป็น debuff ที่ทำงานคล้ายๆกับ buff ของเอดที่ง่ายอย่างนี้แล้วกันนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ได้ต้องการ heal ซึ่งปกติคอนเทนต์ที่เล่นฝืนมากๆ เราจะไม่เน้น heal ครับ เราจะเน้น attack เพราะฉะนั้น buff ของเอดก็จะดีกว่าบองนะครับผม และตัวล็อก cooldown ก็พร้อมแล้ว ทีนี้คุณอยากจะเล่นตัวอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นในเชิงของการไต่หอเนี่ยทีม meta ปัจจุบันผมฟันธงให้เลยนะครับ จะกลายเป็นทีมรูทคู่กับเอดนะครับผม อยู่ในอีเวนต์บันนี่ในครั้งนี้ทั้งคู่ ส่วน DPS เนี่ยตามหน้างาน fix ไว้ที่ 1 สล็อตก็คือ Alice Quick Scope นอกนั้นก็แล้วแต่ว่าคุณจะใช้ Annie Summer หรือจะใช้ราชินีรุดมิล่านะครับผม บางคนก็อาจจะใช้โซดากระต่ายวิวับก็เป็นไปตามหน้างาน โอเค แล้วนี่ก็คือรีวิวบวกวิธีการปั้นเอดนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการตัดจาก live stream รวมไปถึงเสริมข้อมูลให้เล็กๆ น้อยๆนะครับผม หวังว่าเพื่อนๆจะโชคดีในการเปิดกาชาตู้เอดกันนะครับผม เพราะว่าตัวละครตัวนี้ถือว่าเป็น support ทรงคุณค่ามากๆเลยนะครับ แต่ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะครับ ออกจากตู้ไปสามารถหาได้ในตู้ถาวรหรือตู้ฟ้า หรือหลุด rate ในอนาคตข้างหน้าได้เช่นเดียวกันนะครับผมคลิปวันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ